วันนี้ขอเสิร์ฟเมนูนึ่งปลาใส่ผักเยอะๆ ปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ จ้ำกับแจ่วปลาแดก อื้อหือ ฟินเวอร์ค่ะทุกคน ทำง่ายมากๆเลย ขั้นตอนแรกนำปลานิลที่ล้างทำความสะอาดแล้วก็บั้งให้เรียบร้อย นำมาปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลา สูตรของแม่ฝนมีแค่นี้จริงๆค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักปลาทิ้งไว้ 20-30 นาที พอครบเวลาเสร็จแล้ว เราก็จะมาตั้งซึ้งนึ่ง ช่วงระหว่างรอให้น้ำเดือด เราก็จะนำตะไคร้แล้วก็ข่าทุบหน่อยนะคะ จะได้หอมแล้วก็ช่วยลดกลิ่นคาวของปลาได้ด้วย แม่ฝนก็จะเลือกข่าอ่อนหน่อย จะได้ทานกับปลานึ่งได้อร่อยมากๆ เสร็จแล้วก็นำปลามาวางเรียงลงไปเลยค่ะ ส่วนน้ำหมักก็ราดลงไปได้เลย จะได้ทำให้ปลาเรานั้นมีความนัวมากขึ้นนั่นเอง เสร็จแล้วก็นำผักที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปได้เลย วันนี้แม่ฝนก็จะมียอดแค ดอกแค แล้วก็ยอดบวบ ใครไม่มีหรือไม่ชอบ จะเปลี่ยนเป็นกะหล่ำปลี ผักกาดขาว หรือว่าผักกาดจ้อนก็ได้ เวลาสุกแล้วคือหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ แม่ฝนจะใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ 20 นาที ปลาแล้วก็ผักก็จะสุกแล้วค่ะ พอสุกเสร็จแล้วก็นำมาวางเรียงใส่จานรอเอาไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแจ่วปลาร้า ซึ่งทำไม่ยากเหมือนกัน แม่ก็จะใช้พริกสด กระเทียม หอมแดง แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ นำไปคั่วด้วยไฟอ่อนๆ ถ้าไม่อยากให้พริกไหม้ใส่น้ำลงไปนะคะ เวลาน้ำแห้งทุกอย่างก็จะสุกพอดี แล้วที่สำคัญพริกสีสวยด้วยค่ะ พอเราทำได้แบบนี้แล้ว เราก็จะไปตำ แม่ฝนก็จะเทใส่ลงไปในครกเลย ตำพร้อมกันเลยให้ละเอียด ความละเอียดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะ ทีนี้ก็ปรุงรสด้วยผงนัวนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลาร้า ถ้าบ้านไหนมีมะกอกใส่ลงไปด้วย จะได้มีความเปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็นัวนิดๆ โอ้โห อร่อยมากๆเลย ทีนี้แม่ก็จะใส่ต้นหอมผักชีซอยลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แจ่วปลาร้าของเราเลิศเลอ perfect มากๆ เสิร์ฟคู่กับปลานึ่งที่เราทำเมื่อสักครู่ ทานคู่กับข้าวเหนียว โอ้โห ปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ฟินอะไรเบอร์นี้ทุกคน ใครยังไม่เคยลองต้องลองนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย